ท่อ TSK ของเจ้าดำน้อยสี่วาล์วเอามาใส่กับรถอีแต๊กนี่พี่ขนมาแล้ว นี่รถอีแต๊กเรา กราบสวัสดีครับผู้ดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมยูวายนะครับทุกคนครับวันนี้พี่จะพาทุกคนไปลอง test ใส่ท่อ TSK ของเจ้าดำน้อยสี่วาล์วเอามาใส่กับรถอีแต๊กนี่พี่ขนมาแล้ว นี่รถอีแต๊กเรา เดี๋ยววันนี้พี่ลองหน่อยเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่เคยลองใส่ท่อน้าแดงโอ้โหแล้วเสียงมันแบบเอาเรื่องอยู่นะเดี๋ยวนี้เราจะมาลองใส่กับท่อ TSK สี่วาล์วสเต็ปหกสิบ หกสิบเจ็ดชักเจ็ด คือคันนี้เราเป็นหกสิบเจ็ดชักเจ็ดนะเดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยแท็กดูนะทุกคนแล้วก็ลอง test ให้ดูเลยนะจอดลงร่มนี้ดีกว่า ตรงนี้มีลมพอดีเฮ้ยตลอดตลอดไปจอดจอดเอ๊ะเอ๊ะ โอเค ตลอดนิดหน่อยนะพี่ถอยก่อนนะกัน เนี่ยอยู่ใต้ร่มไม้ชิวๆ แล้วก็นี่เลยท่อ TSK แล้วก็รถอีแท็กของเราอันนี้คือขโมยรถไถพ่อมา ถอดมาละดูปลายดูปลาย ทุกคนก็น่าจะรู้เสียงตัวนี้ดีว่าเสียงที่เราใส่กับเจ้าดำน้อยเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เคยดู เนี่ยเสียงก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่กับรถอีแต๊กคันนี้ เดี๋ยวนี้พาทดสอบเลยไปเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดท่อ แล้วก็ลองใส่กันเลย let's go ทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่พี่จะใส่ปลายท่อ TSK ยังไงอันนี้ก็คือท่อตัวเก่าใช่ไหมเห็นไหม นี่ท่อตัวเก่าตัวนี้มันจะมีที่พักแต่ว่าเราจะใส่ตัวนี้แล้วก็เสียบท่อ TSK เข้าไปอันนี้คือไม่มีที่พัก เคสฝากกระทืบไลค์กันด้วยขออนุญาตถอดท่อก่อนแป๊บนึงไป let's go โอเคตรงนี้พี่ก็ใส่ท่อเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่เลย เดี๋ยวผมต้องหาที่ยึดท่อไว้เพื่อไม่ให้มันตก ลั่นแน่ไม่รู้ว่าจะลั่นหรือเปล่านะก็พามาลองเนี่ยฟังพร้อมกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องหาที่ยึดก่อนเดี๋ยวเราต้อง test สอบดูเดี๋ยววันนี้ test หมอบให้ดูเลยหมอบกันเลยแท็กเคยเห็นปะล่ะ เดี๋ยววันนี้จัดให้เลยบุ้มบั้มซัมเบ้ก็คืออยากจะ test สอบดูไงเพราะว่าคลิปที่แล้วเราก็มีท่อนาแดงใช่ไหม แล้วคลิปนี้เรามีท่อ TSK ก็คือเราเปลี่ยนสำนักไปเรื่อยไงเออเราก็ต้องมาลองกับพาลองกับรถที่เรามีบ้างรถตรงอีแท็กอะไรผมก็พาพาลองทุกที่ทั่วแดนนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวพี่ขอรัดไว้ก่อนเอาเชือกรัดมันจะอยู่ปะวะถ้าท่อตกเนี่ยชิบหายเลยนะตั้งใบละสามเกือบสี่พันละเนี่ย ไป let's go เดี๋ยวขอรัดท่อก่อนเดี๋ยวเราไปเริ่มฟังเสียงกันเลย อุ้ย เชด เอาเรื่องว่ะลั่นโคตรลั่นอ่ะ เอาเรื่องว่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเรา test กันเลยลองขี่เลย ซิ่งให้ดู ซิ่งรถแท็กให้ดูกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ไป let's go let's go ไปไปไปออกตัวเลย โว้ว เอาเรื่อง ลองตัวเสียงโคตรลั่นอ่ะ พอแล้วนะลงไปแล้ว แม่เอ้ยแรงจัด ไปดิ ไปดิ ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่เลยตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด โคตรแรงโคตรตึงโคตรอันตราย ที่ผมชอบเสียงตอนเร่งอ่ะตอนจอดเร่งอ่ะคนดู เดี๋ยวพี่จอดเร่งให้ดู แม่งชอบเสียงตอนเร่งว่ะแบบเร่งตอนเร่งแบบโคตรสุดอ่ะ เสียงแบบตัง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 อย่างเงี้ย เสียงโคตรดีเลยว่ะ นี่ด้วย เอาเรื่อง รถไถจะพังก่อนเปล่าวะ รถ รถไถจะพังก่อนไหม ไอ้เสียงรถไถพังว่ะโคตรเลยโคตรดีอ่ะ ขากลับแล้วกันเดี๋ยวผมขอตีตัวกลับรถก่อนขอไปกลับรถก่อนแป๊บนึง ไปขากลับกว่าจะกลับรถได้เอาเรื่องอยู่นะ นี่โอ้โหจะกลับรถพ่วงอ่ะตีข้างตีโค้งตีโค้งตีโค้งตีเข่งอ่ะไปไปเดี๋ยวเราออกตัวกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียนาฬิกา Let's go เกียร์สามรู้เรื่อง หวานสูที โอ้ เสียงเอาเสียงโคตรใสอ่ะ ดีนะดีนะไม่มีเสียงฟิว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 ด้วยอ่ะ ไปเด้ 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 ไปเด้โคโด จังหวะนี้จังหวะนี้ถนนเรียบถนนโล่งถนนเรียบถนนโล่งจัดไปเลยครับไป ครับตอนนี้หมอบ หมอบยาวครับ หมอบยาวคุณดูหมอบยาว ไปดิ ไปดิหมอบยาวไปดิ ไปดิ ถนนโล่งนี้ต้องจัดหน่อยละทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ไปดิ อ่ายกยกถนนหมด ถนนหมดเราก็ยกไว้คนดู อ๋อ ขณะนี้คือถนนหมดแล้วพอถนนโล่งแล้วก็ใส่หมอบไปเลยเออ เป็นไง ก็วันนี้ก็พาทุกคนมา test สอบมาพาลงพาลองนะครับ ใส่ท่อ TSK นะครับ เสียงก็ใช้ได้นะแต่ว่าตอนนี้จะตกนาอะไรเฮ้ยเกือบตกนาเลย ไป ก็คลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามกระดิ่งที่บอกกันด้วยนะครับ ผมก็พาลองทั่วทิศทั่วแดนแหละเพราะว่ามันมีท่อตัวใหม่มาเราก็เลยต้องเอามาลองกับรถไถไงเออมันเป็นคอนเซ็ปต์ของเราอยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามใส่กระดิ่งที่บอกกันด้วยนะครับทุกคน คลิปหน้าใครที่อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ บ๊ายบาย